ได้ชามาใหม่ค่ะ เป็นของนิชาที กล่องนี้จะเป็นชาดอกไม้นะคะ มาแกะกล่องดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง โอ้ ก็จะมีเป็นการ์ดมาให้นะคะ แล้วก็จะเป็นการ์ดอีกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการ์ดที่จะบอกว่า ชาแต่ละอย่างเนี่ยชงยังไง ชาสมุนไพร ชากุหลาบ ชาดอกคาโมไมล์ที่มีอยู่ในกล่องนี้นะคะ อุ๊ย ดูดิ น่ารักมากเลย เดี๋ยวลีจะถ่ายให้ดูใกล้ๆดีกว่า จะได้ดูว่ามันน่ารักแค่ไหน นี่ดูแบบพรีเมียมมาก เอาจริงๆเซตเนี้ยเหมาะเป็นของขวัญเนาะ ในกล่องมีอะไรบ้าง ก็จะมีนี่นะคะ เป็นน้ำผึ้งที่กรองชานะคะ นี่ ก็คือมีมาให้ในเซตเลยอ่า ดูดีนะเนี่ย แล้วก็เป็นชา เป็นชาดอกคาโมไมล์นะคะ อันนี้ก็เอาไว้ดื่มเนาะตอนจะนอนอะไรเงี้ย เออ feeling นั้น แล้วก็มีชากุหลาบนะคะ ชากุหลาบนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น ชาคาโมไมล์ผสมตะไคร้หอม นี่ ซื้อแบบ เป็นของฝากของขวัญอะไรอย่างเงี้ย ดีเลยน่ารัก อีกกล่องนะคะ ก็จะเป็นชาดอกไม้และผลไม้แบบรวมรส มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ โหในกล่องแบบมีเยอะนะเนี่ยหลายอัน ตัวแรกจะเป็นชากุหลาบมิ้นท์นะคะ มีอะไรบ้าง ชาเปปเปอร์มินต์ ชาตะไคร้ใบเตยมิ้นท์ ชาเปปเปอร์มินต์ เปปเปอร์มินต์อ่ะมันเหมือนกัน แล้วก็ชาคาโมไมล์เก๊กฮวยหอมหมื่นลี้ อืม ชาคาโมไมล์หอมหมื่นลี้เปปเปอร์มินต์นะคะ คือจะมีแบบเป็นคละๆกันมาให้นะ แล้วก็อันนี้คือ ชาคาโมไมล์กุหลาบลาเวนเดอร์ตะไคร้ใบเตยอันนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เหมือนกัน อ่ะ แล้วก็อุ้ยอันนี้ชอบดูดิ packaging น่ารัก packaging น่ารัก อันนี้คือเป็นชากระเจี๊ยบนะคะอ่ะ ชากระเจี๊ยบ ชากระเจี๊ยบ ชามะตูมเก๊กฮวยดอกคำฝอยอุ้ยเอาจริงนะวงการชาเขาก็มีความวาไรตี้เหมือนกันนะ เนาะ มันมีหลายอย่างให้ลองอ่ะ <laughs> อันนี้คือชาอัญชันใบเตย อันนี้ชาอัญชันใบเตย ตะไคร้ขิง ตะไคร้ขิง แล้วก็อันนี้คืออะไร ชากุหลาบ แล้วก็กุหลาบ packaging น่ารักนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชงกันดีกว่า อืม เดี๋ยวลีจะชงชาดื่มนะ ในกล่องนี้เพราะว่าอยากชงกล่องนี้ กล่องนี้มันสวย <laughs> เอาเป็นอะไรดี อืม เอาเป็นอันนี้ดีกว่า ลีอยากสดชื่นเนาะ เป็นชาคาโมไมล์ผสมตะไคร้ใบเตย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาชงตัวนี้ดื่มกันนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมกัน เดี๋ยวไปเตรียมกันเลย โอเค ก็จะใส่ไป หนึ่งถึงสองช้อนชา อุ้ยมันหอมมากเลยอ่ะ แล้วก็น้ำ สองร้อยมิลลิลิตร ไม่กลิ่นหอมมาก แล้วก็รอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะแช่ชาไว้แล้วก็รอ เสร็จแล้ว หืมกลิ่นดีมากเลยค่ะ กลิ่นหอมดอกไม้จิบเข้าไปก็มีความเข้มข้นมีกลิ่นตะไคร้ ดื่มไปแล้วรู้สึกผ่อนคลายอะไรทำนองนั้นค่ะ อืมดีมากเลยอ่ะอันนี้อันนี้ เป็นชาดอกไม้ใส่ตะไคร้นะคะ ใครสนใจเดี๋ยวลีจะแปะลิงก์ไว้ให้นะไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ดีมากมันฮีลใจมาก